เอาอีกแล้วพี่ดิวส่งมาให้อีกแล้วแกงส้มแกงส้มใต้พี่ดิวน่าจะเป็นคนใต้นะเห็นแกพูดสำเนียงเหมือนคนใต้กราบขอบพระคุณพี่ดิวอีกนะส่งอะไรนะแกงส้มใส่ปลาหมึกแล้วก็เขาบอกว่าพี่ทำผลไม้ไปให้น้องโอด้วยนะน้องโอจะได้ล้างปากฝรั่งแช่บ๊วย เขาบอกว่าฝรั่งแช่บ๊วยหน้าตาเป็นอย่างนี้ ดูดิ เขาเป็นใครอ่ะไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักไม่เคยอะไรเลยแต่เขาเป็นเพื่อนใน Facebook กับตอโอเดตเขาส่งมาให้ตลอดเนี่ยมันเป็นความรักที่เราได้จากโลกออนไลน์ที่เราไม่เคยเจอหน้าไม่เคยอะไรแต่เรารับรู้ได้ว่าเขารักเราอย่างเงี้ยเขาส่งมาให้เราอย่างเงี้ยดูดิลูกชิมหนึ่งคำมา ฝรั่งแช่บ๊วยใช้มือเลยนะทุกคน รู้เลยว่าตั้งใจทำมาก นี่แกงส้ม <coughs> ข้าวมื้อไหนวะมื้อสองวันนี้มื้อสอง เพราะเมื่อเช้ากินอะไรไปวะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะพี่ดิวค่ะขอบคุณมากๆที่ส่งมาให้ลูกสาวคนนี้ รอบที่แล้วก็ขนมจีนลูกจำได้ไหมขนมจีนน้ำยาป่าแกงไก่ อันนี้แกงส้มดูสีก็น่ารู้เลยว่า ต้องอร่อยและเผ็ดร้อนดูดิ ลูกมีปลาหมึกด้วยเนาะตัวมันเริ่มเลย เดี๋ยวให้ดู แกงส้มปลาหมึก นี่ปลาหมึก ดูดิ อ้ายแม่ขอตัวนี้นะอ๋อลูกกินไม่ได้อยู่ดีลืม คนก่อนอุ้ยปลาหมึกให้มาเยอะมาก 3-4 ตัวนุ่น 5 ตัวนุ่นพี่ดิวขอบคุณนะคะที่ให้ลูกสาวกินแต่ของอร่อยดูดิขอชิมนะลูก มามือนี้น่าจะเปลืองข้าวเยอะมาก น่าจะมีไข่เจียวเนาะลืมทอดไข่เจียวว่ะเมื่อกี้ มาถึงปุ๊บไปซื้อของไหว้พระมา พี่ดิวเขาบอกว่าพี่ส่งไปไว้ให้นะครับไลน์แมนไปถึงแล้ว ค่าส่งออกมาให้หมดดูดิคนน่ารักมากทุกคนอันนี้หนึ่งคำแกงส้ม ปลาหมึกลูกซูมมา สีน่ากินไหม หนึ่งคำนะ หนึ่งสอง บินได้แล้ว อร่อยจนบินได้ ฟินมากแกงร้อนๆเลยทุกคนเขาแกงใหม่ๆเสร็จมาให้เลย มีแกงเขียวหวานด้วย และมีนี่ด้วยปลาหมึกที่ทอดไปเมื่อวานเหลือก็เลยเก็บใส่กล่องไว้ พี่ดิวอร่อยมากภาษาใต้เขาเรียกว่าอะไรนะแกงส้มอร่อยจังอร่อยอร่อยวูอร่อยจังวูอร่อยอร่อยแรกอร่อยจังวูถ้าคนอีสานแซ่บอีหลี
เราจะ
คนเหนือหมอใบหมองามต้องรำ
เออ เออคนเนี่ยหมอใบหมออ๋อ
เออหมอไม่หมองามคือหมอไม่หมอมากคือมันเกินคำว่าลำแต่แต่ไปอีกคือมันเกินไปแล้วอะคือมันอร่อยมากๆแล้วอะ
อ๋ออ๋ออร่อยนะ
ลำแต่แต่ก็คือว่าอร่อย แต่ถ้าเมาะไม่เมาะเงาคือ มันเกินคำว่าอีกอะอร่อยมากๆเลยอะ
อ๋อ
พี่ดิวขอบคุณนะคะได้กินผักด้วย ฟิน ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักไม่เคยพูดคุยกันแต่เป็นเพื่อนกันในเฟซ แต่ส่งกับข้าวมาให้บ่อยมากแล้วก็ทำมาอย่างดี อย่าใส่เสน่ห์มาให้หนูนะ อย่าใส่เสน่ห์มาให้หนูก็พอเพราะว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมมีผัว <laughs> แม่มีผัวได้ยังลูก
ยัง
<laughs> ถ้าแม่มีผัวแม่จะเป็นยังไง ลืมพี่ลืมพี่ลืมน้องลืมทุกคน อืม พรุ่งนี้พี่นุ่นบินไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนะ
ฮะ แรงอ่ะ
พี่นุ่นไปเที่ยวต่างประเทศ
ไปที่ไหนอีกอะแม่
ไป ปักกิ่งหรือว่าเซี่ยงไฮ้วะสักอย่างเลย
อ๋อ แรงอ่ะ
ผัก นิ่มมาก แกงเขียวหวาน มะเขือนิ่มๆมีขนมจีนด้วยนะ ลูกจัดการเลยนะขนมจีน แกงเขียวหวาน ไว้ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวให้ตากล้องกินข้าวด้วยกัน